เนาะทางบุญได้ฝากความไว้น้ำนองปูเปีย่อมุนนาบาให้ทางเจ้าไปถามเรื่องไฟเงาเพื่อนเจ้าในคนวานนั่นได้ไงฮู้ได้ดข่าวไปเรื่องในเ,เ,เ<อ>ล่าอยู่บปล่าการไปผ่าเบุญมาบึงบุนว่ายายรักมาได้บ้านนะแป้งไงนะยายรักมาแต่บ้านยายรักพอต่อให้มันไดบ้านนะแต่ถ<อ>้าใช่รักหน่อยก็รักหนึ่งห้าแสน มันเนริ่มใส่ลายลักอยู่นะอ่าแต่นี่ห้าบาทจะประมาณจักรลักษเอ็กิโลนะจักกิโลจกาเกือบสิบขบว่าเลยว่าค่าทะลักจอดเราวันสนะิบแปดล้านเราสิบแปดล้านเนาะโดย<อ>แพงอะไรแพงอะไรพี่ยยน้องสิบแปดล้านก็คืออยู่ในหนันหมดเลยเนาะสิบแปดล้านอยู่ในอย,อยู่ในหันหมดเลย ลมว้อยว้อยโชยมาพี่น้องเลยดูกลางทงไฮทงนาข้องน้องผู้เปียวพี่น้องเลยเนาะตอนนี้เอาพี่น้องเลยหลังจากทางบับุญสารวันรเขาไปเยี่ยมยามทางองเฮียนน้องผู้เปี้ยวเป็นครั้งแรกพี่น้องโอ้ยน้องคนกาอ่าดีอกดจใจเนาะได้เห็นทางบับุญสารวัตรพร้อมครอบครัวไปเยี่ยมน้องคนยงเฮียนมาให้พี่น้องนะครับได้ชมเหมือนกักบพี่น้องเลยเนาะเป็นองเฮียนที่สวยงามเนาะองเฮียนใหญ่เฮียน มอพี่น้องก็น้องน้องเพื่นโยงเฮียนมอหนึ่งห้อง,องมอหนึ่งห้องเบอร์หนึ่งทับหนึ่งพี่น้องเลยน้องผู้เปียวเพื่นกระจามาบ้านนี้กันทั้งบนเยี่ยมยามน้องผู้เปียวโยงเฮียนแล้วกระสิเขามาถามทางผู้เป็นพ่อของน้องผู้เปียวเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ่าวเพราะว่าอรอบก่อนวุ้นหิ่พอเพื่อนไปถามอ่า ไปถามไอ้น้องเออไปถามเรื่องไอ้ไฟเขาเฮือนพี่น้งนนะองเหรเนาะพอเพิ่นได้ถามมาละโบหรือว่าจังไดเดี๋ยวเฮาเข้าไปติดตามฝากกำกันพี่น้องเหรเนาะว่าสิแพงบ่หรือว่าจังไดเนาะแต่ตนนะบ,นะบุญกสิแจ้งแจ้งทางสิได้แจ้งทางผู้ใหญ่ใจบุญเพินนะ่นเนาะทีอ่อยากชุดซอยครอบครัวน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะถ้ามันบ่แพงจนเกินไปพอเพิ่นก็สิสู้พี่น้งนนะองเหรอเนาะ เดี๋ยวติดตามชมบนันนากรับพี่น้องเลยเนะก่อนเดินเด้อพี่น้องเด้อทางบุษสารวันขอากราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีมูเพื่อนกันวัดสุขูสุขชนสบายดีเอฟซีปุ่งยิงจีบุญประตุกฐานเด้อยินดีตอนฮับเขาสูซองยูทูปบุษสารวันพี่น้องเลยเนาะ,ะเสียงก็จะค่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าลืมไม่มาแต่เฮืนะ่อนพี่เลยวอ้ยศาดเนาะเอาลงไประสาทแพ็คก็ลืมเนาะเพราะว่า เพื่อนน้องผูเปรี้ยวครั้งนี้ก็ทีเห็นพ่อมันเป็นครั้งแรกเลยพี่น้องเนาะมาแต่ละเท่อกันพอเห็นเนาะพอเห็นเนาะไอ้เปรี้ยวพอเห็นพ่อน้องผูเปรี้ยวเลยพี่น้องเลยนั่เป็นครั้งแรกหน้าตาเป็นจังใดเด้ยนั่งค่อยทางอยู่กับสัตว์เนาะเดี๋ยวไปหาไปชมมือน้ำกันกับพ่อน้องผูเปรี้ยวจะได้คมว่าจังไดเรื่องเขาไฟอยู่เพื่อนพี่น้องเลยเนาะไปหาไปชมมือน้ำกันเด้พี่น้องเด้อไปไปพี่น้องเลย อนี่เมีนบอหอน้องปูเปียกเพื่อนเนาะสบายดีสวัสดีสบายดีน้องยังกอเจ้าน่องรถไทยพี่น้องโอ้ยน้องรถไทยน้องของน้องปูเปียกเพื่อนพี่น้องเลยอันนี้แม่ยนพอของน้องปูเปียกเนาะเอชื่อจัชื่อไหนเจ้าชื่อวันทาวันทาโดยอันยุจักปีอะไรนี่อ่า เกิดแปดสิบเก้าอะไรตอ,อรที่ประมาณสามสิบแปีเกิดแปป่ะโดยหนึงนง่ง,ง,งพัน,พนอยแปดสิเกนาะโดยสาิปลายปะเดมาบึงก็ได้หนึ่งนอยแปดเนาะโดยมันมาลบสองมชามสิบหกปี ยสาวโชคปีห้วยเป็นอายมาวุ่นสองปีนี่ก่อนเนี่ยมาวุ่นสามสิบสี่ไปเลยเนาะทั้งเมียเจ้ากับชายจี้ไปเนาะมีลูกสามเนาะสามคนนไปเลยที่รบาทที่เฮานั่งอยู่นี่ก็ได้เนาะอยู่นี่ก็ได้อยู่ดอกเราไปเลยเนาะภูเป็นเมียเป็นใครล่ะไปเก็บผัก อเก็บพักมาขายเนี่ยบ่มันนี่จะก็เลยอยู่เฮือนเหมือนเนาะโดยก็ขอนิย่เด้อพี่น้องเด้อยขอนิย่เด้อป๊าตีนเหล้าพี่น้องเอ้ยมุนปุ้ยเลยนี่เนาะอันนี้มันถือยังอไงนี่คือมุมทางแน่แท้น้ำกัดนำคัญโอ้นนำคั้นกัดตีนโดยเวลาไปกานไปยังนี่บ่โดยบ่ได้ใช่เกือบบ่ส่ะใช่ใช่เกือ์บได้เกิร์บบุ้ดบ่ เกลือไปน,นี่นี่โอ้มันก็เรียบร้อยแล้วนี่พี่น้องเลยเนาะบบจักรนังคันบบจักเป็รยังแล้วครบบ้านนี้แ<บ>ล้วก็ได้สู่ชีวิตขนาดพี่น้องเลยแถวโบเฮดกับโบลูกุ้มน่าเนาะโดยอืมไปเยี่ยมน้องผู้เ,เปียวพันอยู่องค์เฮียนเมื่อกี้นี่พี่น,น้องเนาะโบพ่อตั้งบัาาบพ่ออยู่เอออ่าตะกี้เข้าไปโรงค์เฮียนประทมแล้วบบถือนักเฮียนบอกว่าไปอีกกว่าบ้านอีกบ้านนึง ที่นี่ชีแยกอกเราอะเดี๋ยวใายเข้าไปกต่ใกล้เติบอยู่พี่น้องเนะาะมันหนึ่งกิโลเข้าไปได้มั้ยอ่ามานหนึ่งกิโลไปแล้วซือ้อห้าจัากห้าอยู่บ่ <c oughs> ห้อยู่บ่โดยห้าวซื้อยังเติดบัต <c oughs> รบุญบัตบุญเนาะโดยเอ้บัตรบุญสรารวันพี่นะ้องเนาะทีมาเป็นสะพานบุญซื้อรถทีเพฟ่อาให้ลูกเจ้าขอแหละเมื่อนนะั <c oughs> ้นเป็นครั้งแรกได้ในพี่น้องเห็นพอน้องกุเปียเพิ่นบ,บอกเคยเยังเทื่อดส่วนร้านมิจะไปเนาะ บกาจะอยู่วะก็จะอยู่เบื้องน้าตาเมีอะไาก็เลี้ยวเล่าได้พี่น้องก๋วยเปี๋ยวคือกันหน้าตาอันเดียวเลยหน้าตาคือกันพี่น้องเลยเห็นทางบอลลี่เขามาอยู่บ่บอลลี่จะเห็นบอลลี่อยู่บ่เห็นเมื่อวานนี่บ่พิ่นมาบ่ตอนคำคำในบ่เห็นเจ้าเราเห็นเราจ้าเห็นเราอยู่จะเอาทางบ่ายบ่ตอนกลามาอยู่สวนบอลลี่กับบอเห็นชอบ เห็นเนาะจักเราเห็นบ่จักอะไรจักเราหนังบอกว่าเราเปียวอยู่นะเอาอะไรบ้างบ้าเราโมยยิ้นเดยอะสุดอ่าขอเรียนยินเนาะตอนเห็ุเบียดทางป่าเขาเริ่มถอกออรบไอยยังเลยยังอยู่เนาะโดยหอดใสตแถวอ้อมพัวนะบ่อ้อมพัวของเพื่อนเนาะของเพื่อนเลยประมาณนี้ของเจ้าเนาะโดย ปีหนึ่งนี่สอบก็ประมาณอ๋อม,มันแต่มันได้เห่านะปีก่อนได้ที่ที่ที่ปีก่อนเลยเท่าบสอบก็มีอกุ้มพกุ้มอยู่บ้กินแต่ละปีบ่กุ้มเลยบ่กุ้มเนาะโดยอ่านเขาจะไดบแบบบะกุ้มเขากินมาเนาะโดยไปหาแนวคล้ายเนี่ยเนาะโดยอ๋อตอนนี้เขาย่างอยู่บ่า้างอยู่า,ยางเยอะย่เนาะเขาในหน้าเจ้าเองกันบ่ ที่ยังกินเสมอนียเออด้วยอ่าเอา,เอา,าหน้ายังยังอยู่ใจสิ่งหอดแต่ว่ากุ้มอยู่บ่อหอดเกี่ยวข่าวอา่นาน่าที่บ่อหอดหน่อยนึ่งอะไรไหมอ่าถ่ายจีบกุ้มกับยังน้อยนึงนะเนาะเออหักแต่ละปีนี่กุ้มบ่กุ้มเนาะบกุ้มเทเลปีมันบ่ได้เขาปีนี้แล้วได้เอา40หนอืม ปีที่แล้วได้ชีชี้เนาะโดยปีก่อนๆเราได้เจ้าสอบะอะไรเงี้มุดแล้วจำเนียนเ่ยตั้เดือนนี้ก็เลยป,ปีนี้มันแบบฮอดกลุ่มอยู่เนะาะยังฮอดกลุ่มอยอะอ่ะอ๋อเป็นยังไงเนาะเป็นไนันงไงเนาะทางบุญได้ฝากความไว้น้ำนองปูเปี้ยวมืนนาวให้ทางเจ้าไปถามเรื่องไฟงเงาเชอนเจ้าเนี่ยคนวานนี้ได้เนี่ยหูได้ข่าวอะไรเรื่องอะไรเล่าอยู่บปล่าการไปผ่าเบนมะมึงบนวา แต่ยายรักมาในบ้านนะแป้งไงนะยายรักมาแต่บ้านยายรักพอทรตอบให้มาในบ้านนะ<อ>แต่ใส่รักหน่อยก็รักหนึ่งห้าแสนมันเริ่มใส่รายรักอยู่นะอืมแต่นี่ห้าบ้านเจ้าประมาณจักรักเอกิโลนี่จักกิโลเกือบสิบกิโลเว่าเกือบสิบกิโลคนเนาะเพคนว่าน,านี่ถ้าว่าเอามา ดึงมาแต่บ้านนี่ใส่รักน้อยรักหาแสนรักเล็กเนาะวระมาณจะรักอะไเนาะจะจะรักว่ามาณเกือบิบกลัาเกือบิบลักเนาะสิบลัก,ก,ร,กนะลาราคาเทนจ่วสิบแปล้านะละวบแปดล้ววา,ลานเน,ะนาะแพงอะไรอะแพงอะไพี่น้องสิบแปด ก็คืออยู่ในหันหมดเลยเนาะสิบแปดล้านอยู่ในอยู่ในหันมาเลยบัดแบบถวนี่บ,มบุมีบ่าจะขายแถวเพื่อนๆแถวนี้คนบ่ไปต่อป่อะครับจะขอต่อไพ่มาจากหันนั่นก็ที่รถต้อใงใส่งบประมาณสิบสามล้านหรอ่ะอ,อีกลงสิบสามล้านเนาะโดยแต่ว่า้ทางเข้าไปขอต่อน้เขาแบบนี้ต่อจากรักน้องเขาเลยนี่ เอาใบญ่ดึงส้ายมาในบ้านเลยนี่บ่หั่นเฟอร์นี่บ่ห้านนี่ลาบอ่ะคนดึงจากนี่บ่ได้นอกชาวอีฝาดตัวนี้เนาะนี่เนาะคือโรงงานคนนี่ชาวนี่ลาบอ่ะเนาะเอาตรวนี้หนึ่งิบสามล้าน ตั้งรักานีรักหนึงอืไมรักไงรักนึงอยู่นี้พ่วงขามทางหน้าเนาะสิบสามลามผ่นาเนาะอันนี้คือการไฟ้ฝ่าคนบ่เนาะการไฟ้านบ่ะแวนบรจิตอได้กัเนาะทำไปกับการไฟ้าที่บ้านนี่บมีเลยทำไปกัดกทรไปกับโติไปบินจากเงินหนึ่กไงของในท่าอะ โตไปกับปติธรรมเลยลูกกระหังในพระลานนะ่ไปเราบอกแต่ในหาบบอลเรื่องเราอยู่ห้องห้องการเราอยู่แถไฟฟ้านเ้ยเนาะขึ้นกับเมืองพระลานบ่เนี่ยลูกพระลานเลยต้องไปขุดแล้วเนาะฮองก้านเนอยู่ในเมืองพระลานพุอนเนาะอะไรอยู่เมืองพระลานลอ,องไปถามบะเบอร์นึ่เล่อครับ ถามอยู่ในเมืองพาราเน,นะอะม,มันมีสองราคาเนาะเดี๋ยวบุญจีแจงทั้งผู้ใหญ่เป็นบ้างเสร็จเด้อโดย,โดยเลยบุญจีเห็ดไว้อยู่บ่บุญจีซอยเจ้าไว้อยู่บ่เนาะโดยอ่าชิบแปดล้านแปดล้านรวมเล็กรวมลวมเสาเนะาะทั้งสายบดเนาะทรายที่บดเช็ดอยู่นั่นเลยบ่ เดี๋ยวเดียวบนสีทางแจ้งผลก่อนแล้วก็๊บได้รายละเอียดเพิ่มมันคักกว่านี้นะโดยต้องให้ผลน้ำเบิองเนาะเมื่อไงผลนะ้ำเบิองเองบ่กระลุนผ้าเมนผลน้ำเบิองอยู่นี่งานต<ป>ัวจริงเหรนะ<า>อเนาะใช่ทโทรหากันกบไนนะ่ได้เนาะโดยโทรซ้ำเจ้าบ<ว>่บ่ยังเปียบปะ เปี่ยวจะถือไปเลยบ่อยจนสางไปอยู่บ้านเขาเล่นโทรศัพท์เลยแล้วแบตหมดตรงข้าวบ,บุญบ,บุญน่ะคือว่าแล้วบดไอ้โทรตอนกลางคืนเพื่อนน้องโทรตอนกลางเว้นนอนพันเว้นเลนเราไปสางโทรศัพท์อาจจะปิดเครื่องเนาะโ,<ด>โทรหาทุกทางเว้นกับปิดเครื่องปิดเครื่องตลอด <c oughs> ป้าเจา้าโทรหาคอยของไม่ได้เนาะปิดเครื่องแง่นเราแหละจะเป็นมันยังตอนแรกเราต้องมีต้องทำนะนะ เพื่อนนี่เจ้าเห็ดเองบ่เพื่อนเพื่อนสร้าลเขาพิดอะไรสร้างมาเทนห่าเนาะโดยแปลว่าเก็บหาเก็บซิปก้อมมากนะเนาะโดยแ่ยังไปรุ่นบอเนี่ยเอากันใหม่กันเนี่ยเนาะเราเอากันใหม่เลยบัดนี้จะหาขอทมในไอ้อันนับใบเงินน่ะเอามาจะใส่ เงินเงินเก่าของราชการที่ยังใบใบหาบาทเปล่าใบยังไม่เอามาเปล่าโดยของมันเลยทางเอฟซี่นเห็นมานล้วโอ้แบบเก็บไว้ดีเด้อแบบใบเก่านั่นเนี่มีราคาได้เปล่าจัดโอ้โหูราคาเท่าไหรเปล่นยังไงเนาะแต่แบบเก็บภาษาเพิ่นไว้ดีเด้อโดยเลยอเงินเงินนเก่าเน้นห่างนี่หินพระเจ้าเ้ยหินเงินนัิน อันนี้บ่รถเทียวนะรถเจ้าบาอ,อันีรถคููใจนะคันนียเนาะโอ้กะเจกะเอากะเจเฮือนไซเลนี่บิดก็ได้บอลโอเมนรถปีนผู้นะเนาะมุกเบอร์ขนาดลนราคัเนี่ยอยังไงลุย ขอ,องน้ำกับบุมี่เนาะน้ำก yeah. ับุม yeah, ี ¿no? ่ไฟกับบมี่บุมี่อาไปเก็บพักเนี่ยสลับใบขี้เม่ยง่วงมากเลช่ใช้ไาเนาะบริการที่ไปพูดคุยกับ พอเป็นกอนเนาะถ้าเป็นสีซอยเจ้าไดสำได้เดือบไฟเป็นยังไงเนาะน้องรถทั้งเออเม้นน้องรถไทยไปยังก็ซื้อให้ลูกรถไทยเขาไปทอเป็นเอิ้นเป็นตั้งไงแล้วไปเกิดในรถไทยเกิ <c oughs> ดอยู่ในรถไทยโดยไป,โไปห้องหมอไปหอดึงทางแล้วเกิดก่อนนะเลย เดียกลูกข่อยแล้วลูกข่อยมานั่เปิดเดินกระบ้าหล่อนเสีรกทั้งลูกพอร์ชเปิดเนี่ยก็ตั้งเสื้อเปิดท้ายปิดท้ายตั้งประทันขอดก่อนว่าจะไปลงมอบ่ได้ไปครับหมอข้างไปตัดใจแหย่อยู่หมือตัดเองเลยไปตู่ทำแง่ตัดให้เลยข้ารถเลยไม่ไปตัดเอง

มันกินเลยเือุดสีเขาไปขวดเนี่ยเราเป็นสีไงแ่บ้างไม่ฮะเราไปออยอดสุดยอดของนชี่เป็นเจ็บท้องแล้วก็เเอเียรคนละบานเลยว่าเป็นงานบานนี่เจ็บท้องมันโทษบอกเจ็บท้องอ่ะเอางันไปตอนเช้าไปอะไรพอดีพาไปใส่หมอ โรงาลาบาลเลยเออมันไก่ทุกตัวอยู่แลาดิธีวไหนลาดิธีโดยลาดิธีลาดิธีลาดิธีแถวไี้ไก่แอนุสาวรีเลยอ่าแอนุสาวรีลาดิธีเนาะโดยแล้วนั่นนองเมมี่าเ็ดเนาะโดยโรงพยาบาลลาดิธีป่เนโรงพยาบาลรามามันมันคอดได้ กเพิ่งหูห้เด้บนกับพิ่งหู้ว่าได้น่องเปี๋ยวเกือบไทยเลย <c ười> เกือบเกือบเกืเกอบข้อใช้สักซี่ <c ười> <c ười> เนาะโดนเหล้วอะไรมาเลยอเงี้ยพากันมาอยู่บ้านเลยครั้งแรกพี่น้องได้เห็นพอน่องเปี๋ยวมาจยังได้กับโบคอเห็นเล่าน้ำมันในโชคดีแล้วได้เห็นเล่าพี่น้องเลยเนาะโดยชื่อไอซีท้าบวาอวันท้าแตวันท้าโดยอินโยซับสิบหกปีอยู่เนาะแต่วันท้า นี่จ้ารื้อไหมครับรื้อดอนดอ้อดอนรื้อดอนถึงสามคนจะสบว่าเบาบางก็อยู่นั่นน้องกูเปียมันจะมีคนไปหาไปส่งนะเนาะโดยโอ้ยเบาหลายเลยเบาหลายเลยเนาะโดยสบวอนนี่ไปใช้พวกอะไรนะอันนี้เป็นเป็นเขาองุนเลยไปเองมาเองได้เนาะไปเองมาเองโดยโมหยางนำมีจะได้น้ากับไปสาวเคยฝ่าอยู่ไซบีร์สาวรถดีเงี้ยเขื่อนไม่เท่า นะาไส่กันแล้วต้องสามืมืาปนี่เลยเบล่งไฟมาเลยเนาะโดยเบิ so that, no? ่งไฟมนสามมื hmm. ่สี oui, şey diyor, ่ม so ื so, ่ง้องเนาะโดยฮามีเตประมานันได้เด้อเดี๋ยวเราลองผูกพูนลองแงไปก่อน ไว้ก็ดึงมาแต่บ้านพี่น,น้องประมาณ10บกิโลสิลากเนาะใส่ลักเล็กเสาเล็กกับประมาณเกือบ10เช่าเนาะโดยถ้าว่าต่อจากหันเฟอ้อต่อขามลาวนี่พี่น,น้องประมาณห0เมตรเนาะนานจะประมาณ10าสบเมตรประมาณ13บสามลากเป็น,นองเสาใหญ่ต่อกใหญ่เสาหนึ่งเนาะคือตัวนี้บ่แมนเสาปูนเลยเนะาะเา คุณากล้านนะเขับอกชาหกล้านเนาะโดยาเอาเสาใหม่บาได้กูบาได้บนทางนะเออมันรับทางมาได้เนาะขาทางบ่ได้เราตดเก่อแต่ว่าตอมา่บ้านนี่ยแบบงให้ซื่อเ้าเอาดึงเสาใหม่เไ่ได้เพระ่ไดต้องมเสียขาเสาที่บ่ไปทำรายละเอียกับกันได้ฝ่าย ถ้าลงไงยูซื้อลิน่าก็จีบโผแพงมาเลยเนาะลงไงซื้อแล้วเอาหสาใหม่เฮ็ดเขาเองเออเสาใหม่ก็ได้มือนเดี๋ยวเขายังมีต่อสายเสาใหม่เอาใม่อยู่ตัดเสาใหม่นี่เนาะโดยต้องข้ามตัวเพื่อมันลดอีกด้วยว่ามันกกะจีทาวันโ่ได้เพิ่งกะจีบอกหรอโดนมั่งทาวันซื so ้อตามหลักการตามหลักการเงาหมดกันไ้แล้วตามหลักการตามไฝ่าบนอัมริยัน เรเป็นหันเป็นหันเป็นหนีมามันยากเลยหาขนาดได้เด้อยีไปเรียงในเรียีก่อนในเร่องในลาจะได้สมาสุขาวรถรถแท็กปลาเนี่ยกระเป๋านี่จีมาฝากอยู่เปาปจีนาบ่าเด้อไปลาสบายดีเร้่อเอฝากขอบใจผู้ใหญ่นี่ ก็มั่ใจเพี่เนาะที่สวยเนาะรวยเลยอ่ะยครอบครัวของเจ้าเนาะยรวยนไปดีม่งอะไรทน้เนาะรวยรเอาเป็นเ่อาเป็นเนาะวยย่ะพะยงล้นอนแล้คนลุ้คนลุกบเนาะผแต่งเงเลยไปนอแล้วเคิร์สแวอายครั้งแรกเนาะยผมพย่ะเมพะย่อใจอยู่ไปนอน ไปก่อนเอ้ยสบายดีนะดีไหมไปนั่งรถไทยมากับคีนัฐบาลไว้ทางไ้ายวันท้ามันเป็นอะไนเนาะคดีคจีไม่่าเคาเคละอาย เนี่ยไปยังวินนี่ยคือว่านอนยังไม่นอนบอ่หนุ้มบ่หายอายน้อหายอายน้อ,อหอายอ,หอัยนหนึ่งน้อน้อนี่นีน่ของลูกตัวนี้เลยอ่ะโดยบอกไปยังสูนองกินเด้อเอาโอเคพี่น,น,น้องเหรอเนาะท่านขบวนกันใส่มาเยี่ยมมายามเนานะถามข่าว เหลียงลาวการจะข่าวไฟให้กับเพื่อนน้องผู้เปี้ยวพี่น้องเลยเนาะก็เลยมาสอบถามเบิง่งเนาะว่ามันสี่เทไลกระตกอยู่สิบแปดล้านพี่น้องเลยเนาะดึงมาแต่บ้านป้าบจบเกือบจักหมื่นพี่น,องงน้องเนาะสามหมื่นสี่หมื่นโมบิชัดเนาะแต่ว่าต่อจากฮันเฟิร์นสิบสามล้าน สิบสามล้านกับสองหมื่นสองหมื่นเระมาสิบล้านนี่สล้านประมสามหมื่นเนาะสองหมื่นแปดสองหนเก้าสละล้านี่ อ๋อจากนั้นก็ติดตามชมกันต่อไปพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณของบุกบใจทางพอบุญนทงพุ่นไดลายเนาะที่ให้ทางบุนหาไปสะพานบุญไห้สื่อรถทีพี่น้องปู้เปรี้ยวแล้วก็หามาทามึงเรื่องไฟพี่น้องวอาวสิวกับแพงอย่างไรพี่น้องเนาะอ๋อเดี๋ยวแจ้งพี่เจ้าหนอนต้องการวาสนาหรือบ่ได้เนาะ อาสั่งเล็กนี่ขอลาก,ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีวัตสุขุสุขคนพี่น้องไนะ้องอยู่ดีไม่แห้งสฉมมานำรวยเฮงเฮงมักปังขอบุญขอบคุณขอบก,กับใจสำหรับการติดตามชมตลอดมาเด้อสั่งเล็กนี่ไปแล้วสบายดีพี่น้องไอ้นาะ